เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับผมเองบ่าวาที่กับพาพี่พน้องนะครับผมมาเปิดราคางัวอยู่ในคอกในป่าพี่น้องเบื้องทางที่ผมไปครับ ทางขีดินทรายครับพี่น้องนะครับ เอานะครับมื้อนี้ ลุยป่าลุยดงเขามาทั้งในป่ากุงครับพี่น้องเอาป่ากุง เขามาประมาณได้กิโลกว่าแล้วก็เลยอยากถ่ายพี่น้องว่าทางเขามามันลำบากปานใดนะครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่ามีของดีพี่น้องมีงัวใหญ่งัวงัวใหญ่ทองครับพี่น้องทอง เค เอฟ กาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับ นะครับราคาผมก็ถามเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าบ่บ่บ่สูงปานใดนะครับเอานะครับ ก็ผ่านเขามาก็มีคอกงัวตลอดไล่ทางนะครับเพิ่นเขามาอยู่ในป่านี่สะดวกสบายอยู่เพิ่นว่าใส่โซลาร์เซลล์ครับมีไฟฟ้าใส่คือกันนะครับ เพิ่นก็เข้ามา เฮ็ดเถียงอยู่ทงหน้าเพิ่นครับพี่น้องแต่ว่าทางมาอาจจะต้องลัดป่าลัดดงจักหน่อยสำหรับคลิปนี้เรื่องเล่าวสิเป็นจังไดนะครับเอาขอขับรถก่อนพี่น้องนะครับทางไปยากอยู่นะครับเบิ่งหลุมหลายอยู่นะครับ ทางเขาโคกปูนครับพี่น้องต้องผ่านโคกผ่านโคกนี่ไปอีกประมาณกิโลนึงครับพี่น้อง นะครับขับรถเก๋งมากก็ลำบากเนี่ย นะครับจะถือเลขเด้ที่คือซื้อรถปิกอัพมาขับนะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามนะครับเรื่องเล่าในคลิปเป็นยังไงง่วงงามสมที่ผมบูปลามาอีหลีบอนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับผม เอาครับผมขี่เข่าปลามาไก่พอสมควรพี่น้องมื้อนี้มา เบิ้งงัวปลาครับพี่น้องอยู่ในป่า ป่ากุงนะครับ มาไกลครับพี่น้องเบิ้งเห็นแต่ทางที่ผมทายเขามาตลอดทางก็ที่ฮู้แล้วว่า เขามาประมาณ เกือบสองกิโลพี่น้องเขาป่าจากถนนใหญ่เขามา เป็นป่ากุงที่เพิ่นเพิ่งมาแผ่วทางออกนะครับเป็นที ของเพิ่นนะครับมาเห็ดขอกงัวอยู่ในป่าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งเรื่องราวน้ำกันงัวสีงามสีหลายปานใดนะครับ เดี๋ยวไปติดตามน้ำกันพี่น้องนะครับเอามาหอดขอกเพิ่นแล้วไอ้เพิ่นมีของดีของงาม เอ่อ ไผมักงัวปลาปลานะครับผมราคาสิปลาบ่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมเองบ่าวาที่พาพี่พน้องมาเบิ่งงัวใหญ่งัวยักษ์ครับพี่น้อง
เบิ่งคนกับงัวโลด
ดันด้นเข้าป่าเข้าทงมานะครับมื้อนี้มาเอาของดีมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมาหอด ขอกหอกฟาร์มเพิ่นแล้วเดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมสิพาอ่ามาเบิ่งงัวงามนะครับแล้วก็งัวเอ่อแม่ท้องนะครับผมงัวงามท้องตัวใหญ่ๆครับพี่น้องหลายท่านนะครับผมบอกว่าบ่าวาที่ไปไทยว่าใหญ่สุดนะครับผมตอนนี้นะครับมีหลายตัวที่ผมพาไปเบิ้งและอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับเจ้าของเพิ่นโทรไปหาเพิ่นบอกว่าใหญ่อีหลีนะครับผมไปไทยงัวใหญ่แล้วของเพิ่นก็มีใหญ่คือกันเพิ่นก็อยากโชว์ให้พี่น้องเบิ้งคือกันนะครับผมเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับอ้ายเพิ่นจังไรสวัสดีครับอ้าย
ครับผมสวัสดีครับ
เอานะครับแนะนำตัวได้ครับผม
มิตรครับนายฮ้อยมิตรครับผม
เอานะครับห้อยมิตรนะครับเอาบ้านใดก็อ้าย
ครับผม บ้านท่าสำราญ
บ้านทาสำล้านนะครับผมตำบล ตำบลสว่างเนาะ
แมนครับผม
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้
แมนครับ แมนครับ
งัวในคอเลี้ยงยักตัวอ้ายตอนนี้
มีอยู่ทั้งหมดมีอยู่เป็นสิบแหละครับ แต่ว่าสิเปิดอยู่บ่กี่แม่
อ่าสิบ อ่าสิบก็โตเนาะ
ครับผม
นะครับเอามาเบิ่งแม่ที่แรกกันเลยนะครับผมเอาแม่ใหญ่ยังสี่นะครับไผมักกระทบ
เป็น ร่วมๆกันครับ
นะครับใหญ่หนาลึกผมว่าแม่นี่แต่ผมไปมากก็ว่ามันคักขึ้นกันนะครับแม่นี่เบิ้ง
หู
นะครับที่เด็ดเลยนะครับ เจ้าของ เพิ่นยืนเทียบแล้วผมว่ามันคักแล้วนะครับ
ผม ผมสูงร้อยหกสิบห้า
เจ้าของสูงร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องนะครับเอาแม่นี่ไอวัดได้เท่าไหร่
เบิ่งเอานี่ ผมวัดตอนมันท้องแรกอยู่นี่มันท้องที่สอง
ครับ
แตะร้อยหกสิบแล้วครับตอนนี้
เอานะครับแตะร้อยหกสิบครับพี่น้อง
นี่เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอาโลดนี่
<laughs> เบิ้งหนาเบิ้งลึกครับพี่น้องตัวนี้ ให้ลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่ครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องเด้อครับพี่น้องเบิ้งว่าลูกที่สองในท้องว่ามันใหญ่ขนาดใดพี่น้อง
แม่นครับ ลูกแรกว่าใหญ่ปานนี้เด้
ให้เบิ้ง นะครับ ป๊าดนะครับ คักแล้วจักเดือนเราในท้องเพิ่นว่านี่
ในเดือนนี้สิเข้าห้าเดือน
สิเข้าหาเดือนนี่เนาะไอ้เนาะ
ห้าเดือน แม่นครับผมสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละ
เอาตัวนี้ นะครับเอาท้องก็พอได้ไอ้บัดนี้
เค เอฟ หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับผม
ใส่กับยักษ์ไว้คือกัน
เอา นะครับผมมีตำนี้มองใดเอาไอ้บอกสู้ฟังจังหน่อยนะ
ตำหนิบ่มีอย่างเลยครับคันว่าวันนี้สิเป็นตำหนิก็บ่เป็นตำหนิก็ได้ครับ
อ่า ใบหู
ใบหูมีห้อย
อ่าใบหูฉีกนิดนึงนะครับผมเอาทองก็พอนี่เด้อครับพี่น้องนะครับมิสเตอร์
ครับผม
เค เอฟ หกแปด นะครับแม่ใหญ่พอใหญ่นะครับยักษ์พ่อยักษ์บัดนี้พี่น้องนะครับผม
ครับผม
เอานะครับทองพ่อนี่กับแม่นี่แหละพี่น้องนะครับ
แม่ใหญ่
ยักษ์พ่อยักษ์พี่น้องเบิ้งเอานะครับไอ้เพิ่นดึงยางให้เบิ้ง ตำนงตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องนะครับมักใหญ่พอกันจังซี่ล่ะพี่น้อง
บ่มีครับ
เอา
หนังหนา
เคเอฟ หกแปด กาเลตของวิไลฟาร์มงัวนอกครับพี่น้อง นะครับท้องเจ้าเดือนเราก็ได้
สิเข้าห้าเดือนแล้วครับ
สิเข้าหาเดือนผสมวันที่สิบห้านะครับผมอ่าพฤษภานะครับหกสี่ ตัวนี้ประกันท้องนะครับตัวท้องให้
ประกันท้องครับผม
นะครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ใหญ่ยาวงามนะครับ ปวดแล้วบอกสู้ฟังในอ้ายบัดที่นี่มองอ้ายสิเปิดให้พี่น้องเข้าไปรุ่นเบื้องลูกเพิ่นอยากได้เมียใหญ่จังสิ
ครับผม เปิดไว้เปิดไว้สิบห้าห้าครับผม
หลายไปได้ อ่าแสน ห้าหมื่นก็อีกห้าพันบ่อ้าย
เมียนครับผม
โอ้ยพี่น้องไฟฝ่าวมาเด้อครับพี่น้องได้ฟังราคาแล้วไผกดก้อนได้ก้อนได้เบอร์โทรนี่โอ้แล้วว่าไงปะนี่นะครับเปิดแสนห้าหาแล้วเราประกันทองเราสิตัวทองให้พร้อมนะครับผม
ประกันท้อง ประกันท้องเรียบร้อยครับ
เอานะครับผมกาเลต เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องของวิไลฟาร์มพูดแล้วนะครับผม
ใบแท้เลยครับหลอดกระแท้
โอ้คักคักพี่น้อง
ตัวนี้
อยากให้พี่น้องเฮาได้ไปเลี้ยงนะครับเอายืนเชิดงามๆได้โอ้คักแล้วนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้นำเพิ่นไปเลี้ยงเด้อพี่น้องนะครับใหญ่ๆงามๆจังซี่นะครับผม เอานะครับ เอาบัดที่นี่เบอร์โทรติดต่อจังไดก็เบอร์โทรบัดนี้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่งสาม
สี่สี่แปด
สี่สี่แปดด้วยครับพี่น้องนะครับผมยังได้น้ำอายเพิ่น
ครับผม นี่หอยมิด
นะครับมาได้นะพี่น้องบ้าน บ้านยังก็ได้
บ้านท่าสำราญ
บ้านท่าสำล้านนะครับผม
เน้นเบิ้งตัวจริงครับ
ตำบลสว่างอำเภอ โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้พี่น้องนะครับขันท่านเด้อพี่น้องนะขันผู้เบิ่งขันผู้อื่นมาเอาไปก่อนนะครับขันผมปล่อยคลิปออกไปนะครับผมลองโทรมาสอบถามกันก่อนก่อนเขามาทางกันที่เขามายากแน่นะครับเพิ่นมาอยู่หน้าใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเขาป่าเขาทงมาผมขี่รถน้ำกวนแล้วเขามาว่างหันก็ว่ามันไกลเติบละพอสมควรหุ่นละพี่น้องนะครับคักเดี่ยวนะครับผม
ลึก
เอานะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปของเพิ่นนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไป
หู ตัวต่อไปอยู่ในทง
นะครับอยู่ในคอกเพิ่นก็มีอยู่หลายตัวครับตัวเปิดตัวบ่เปิดนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นงัวทองบ้าตัวนี้
ไปครับ กำลังผสมเมื่อวานครับ
อ๋อตัวนี้ผสมมือว่านนะครับอยากมาเบิ้งกับมาเบิ้งเอานะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาเข่าคอกซะก่อนเดี๋ยวไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ครับผม ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งซุ่มผุ่น มันเลี้ยงง่ายอยู่ครับไปเจ็ดสิบแม่นี่
เอานะครับพี่น้องเขามาเบิ่งอีกแม่ทองอีกตัวนึงนะครับที่เพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิดนะครับหลายตัวอยู่นะครับพี่น้องนะครับหลายตัวอยู่ในขอบเพิ่นแต่ว่าตัวเปิดก็มีนะครับผมตัวอยากเลี้ยงไว้ต่อยอดก็มีนะครับอันนี้เป็นแม่แม่เดียวหรือแม่ลูกครับ
แม่เดียวครับผม
แม่เดียวนะครับอ่าตัวนี้เป็นงัว ออกเหลืองเม็ดข้าวเปลือกพี่น้องเหลืองเม็ดข้าวเปลือก
หยุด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 
อ่าเครื่องแดงนะครับให้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
ให้ลูกมาสองสามตัวแล้วครับ
อ่าให้ลูกมาสองสามตัวแล้วเนาะอ่าอยู่ในท้องตัวที่ใดอ้าย
หยุดหยุดหยุด อยู่ในท้องนี่ตัวที่สี่ครับผม
ในท้องตัวที่สี่นะครับส่วนสูงอยู่แม่นี่ร้อยเท่าไรอ้าย
แต่ว่าเนื้อหนังยังสดอยู่ ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้องนะครับหนาลึกดีตักเดือนแล้วในท้องเพิ่น
ในท้องสิออกก็ได้ครับประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่แหละ
อ่าประมาณแปดเจ็ดแปดเดือนเนาะ
ครับผม
โค้มตัวได้เนาะ
โค้มโตครับตัวนี้
อ่าแม่ผสมตัวอ่าบรามันได้ได้เนาะ
ครับผม
นะครับผสมตัวอเมริกันบรามันครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ก็ประกันท้อง
ประกันท้องครับ
นะครับประกันท้องหลายไปในไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ห้องไว้เจ็ดสิบครับ
ตัวนี้ห้องไว้เจ็ดสิบครับพี่น้องอ่าท้องพอบรามันโค้มตัว
แม่นครับ
งัวแดงเนาะ
แม่นครับผม
งัวแดงนะครับ เอา
แม่สดดี
ห้องราคาห้องครับไอ้นะครับเอามีงัวสาวจากตัวแบงพี่น้องเขาไปต่อยอดปะ
งัวสาว <laughs> มันบ่ทันว่าครับซุมนั้น
โอ้นี่ครับกลุ่มนี้ครับพี่น้องมีหลายตัวนะครับ
เพราะว่าซุมนั้นกำลังหายจากลำปี
อ่าซุ่มนี้เป็นลำปีพึ่งหายป่ะครับ
ครับผม
อ่าซุ่มนี้เป็นลำปีพึ่งหายนะครับผมเอาตัวแม่ก็มีตัวพุ่นทองไปแม่พุ่น
ตัวหุ่นท้องครับตัวนั้นยังไว้ยังคอกไว้
อ๋อตัวนั้นเอาไว้ถ้ายืนคอกเป็นแม่พันธุ์เนาะ
ครับผม
นะครับผม ควายงามก็มีบ่ไอ้
ควายงามเป็นควาย ควายไปเบิ่งก็ได้ครับไปทายก็ได้ครับมาแม่ลูกท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับพี่น้องเอาไปเบิ้งควายของอ้ายเพิ่นเอานะครับผมอันนี้ก็ควายของอ้ายเพิ่นมีสองตัวนะอ้ายเนาะ
แม่ลูกแรก ครับผม
มีสองตัวเป็น
แม่ม่านท้องแรก
ควายแม่ท้องแรกนะครับแม่สาวท้องแรกร้อยสามห้าบ่อ้าย
ร้อยสามสี่สามห้าครับได้อยู่
ร้อยสามสี่ร้อยสามห้าท้องก็พอได้แหละครับนี่
ตัวนี้ผสมโตครับ
อ่าโค้มตัวนะครับผม
โค้มโตกับโตดีเติบอยู่ครับ
พอพันทางไหน
พอพันทาง ทางทางหนองพอก
ทางหนองพอกเนาะ นะครับ
เป็นของผู้ใดหนอผมก็จำซื้อบ่ได้
เบิ้งครับพี่น้อง เอาบวมแล้วใกล้ที่ออกแล้วท้องจะเดือนแล้วเพิ่นว่า
ท้องได้สิบเดือนแล้วครับนี่เก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละ
อ่าท้องประมาณจะคลอดแล้วเนาะ
แม่นครับ
อ่าบ่เดือนนี้ก็เดือนหน้าคลอดแท้นะครับผมอ่าตัวนี้
แม่นได้กินน้องมันแท้ละ
เอาแบ่งบ่ายตัวนี้
เปิดครับเปิดยกคู่เลยครับ
ยกคูหลายไปไหน
คู่นี่ห้องไว้สิบสี่ครับ
ห้องไว้แสนสี่ครับพี่น้องเดี๋ยวตัวอันนี้ตัวที่แรกนะครับอันแม่ท้องตัวนี้ก็ท้องเนาะ
ท้องคือกันครับ
ตัวนี้ก็ท้องกับที่คลอดแล้วคือกัน
ท้องแรกคือกันครับ
นะครับ อันนี้ก็ท้องแรกคือกันนะครับผม
แม่นครับ
ยกคูแสนสี่ได้พี่น้องผู้ใดอยากได้ควายท้องครับพี่น้องจะได้ควายท้องสองตัวครับตัวนี้ก็ท้องจะเดือนตัวนี้
ท้องซ้ำกันครับ
ซ้ำกันเนาะเจ็ดแปดเดือน
ครับผม
นะครับเอาประมาณแปดเดือนพุ่นละผมว่ามันบวมแล้วไหมนะครับผมมาเบิ้งไข่ นะครับ อันนี้ก็ท้องโค้มตัวเนาะ
ท้องคุ้มตัวกันครับคอกเดียวกัน
อ่าท้องโค้มตัว พอพันธุ์นะครับมาจากทางเดียวกันเนาะ
แม่นครับผม
มาจากทางเดียวกันเป็นพอพันธุ์ควายทางหนองพอกนะครับพอโค้มตัวอ่าส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ร้อยประมาณร้อยสามห้าครับพี่น้องคู่นี้
ครับผม ครับผม ท้องแรกทั้งคู่
นะครับท้องแรกทั้งคู่นะครับแสนสี่ด้วยครับพี่น้องนะครับแสนสี่ยกคู่ได้ควายทองซื้อสองได้สี่
แม่นครับ
นะครับเป็นพอควายพอพันธุ์ผสมโต นะครับที่เพิ่นเอาใส่รถแก่ไปผสมน้ำบ้านนั่นแหละครับพี่น้องพันธุกรรมก็สิดีแหละเพิ่นจังมาเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์โคมโตได้เนาะ
ดีครับ ดีครับ
นะครับพันธุกรรมก็ต้องดีแหละเพิ่นจังกล้ามาเฮ็ดนะครับผม
สองพันกว่าบาทพุ่นนะ
เอาแม่ร้อยสามสิบห้าทั้งสองตัวนะครับสามห้าสามสี่แล้วเล่านี่นะครับผมแสนสี่
ครับผม ครับผม
นะครับทวนๆเลยได้เนาะ
ครับผม
เอาย้ำเบอร์อีกจักรอบหนึงนะครับไอ้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่งสาม
สี่สี่แปด
สี่สี่แปดนะครับไอ้ยังก็ครับ
ครับผม ไอ้มิดครับผม
เอาไอ้มิดครับพี่น้องเอามื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเขาป่าเขาดงมาเอาเบิ้งควายป่าราคาผมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนครับพี่น้องนะครับเอาจากลาบส่ำนี้ขอบคุณไอ้หลายครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับ